สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับผมพบกับช่องขุนเดชพากิน Channel ครับผม มื้อนี้กะบรรยากาศตรงไร่ตรงนาพี่น้อง อืม หม่องเก่าพี่น้อง ทงไร่ทงนาเฮานี่แหละครับผม ก็เปลี่ยนมุมหลายๆมุมพี่น้องให้มัน ให้มันมี location ที่มันสวยๆพี่น้องให้พี่น้องได้ชมกันเนาะครับผม นี่ครับผมเขาเฮากะ ก็สิได้เกี่ยวเลยพี่น้องเดี๋ยวช่วงประมาณปลายเดือนนี้แหละครับผมอาจสิได้เกี่ยวครับผม บ่ว่าหลายอย่าห่างพี่น้องมาครับผม นี่ครับผมมื้อนี้ก็มี ยำทะเลรวมพี่น้องนี่ครับผมใส่วุ้นเส้นแซ่บๆพี่น้องนี่นี่ครับผม กับผักกรอบเฮาเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มีผักบุ้งนำครับผมผักบุ้งใส่สระเฮานี่แหละครับผมเก็บมา มาครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับผม ใส่ผักขี้ริ้วใส่กุ้งสดครับผม กุ้งสดลวกพี่น้องกุ้งสดลวกแม่นวะกุ้งนี่แหละครับผมกุ้งสดๆนี่แหละครับผม ซื้อมาเฮาก็มาลวกให้มันสุกก่อนนะครับผมพี่น้อง มาครับผมแซ่บๆครับผมผักขี้ริ้วพี่น้องอู้ คำใหญ่ๆพี่น้องคำใหญ่ๆครับผม อื้อหือ เบิ่งพี่น้องผักบุ้ง คำใหญ่ๆ อื้อหือ อื้อหือ เบิ่งปลาหมึกพี่น้อง อื้อหือ แซ่บพี่น้อง ปลาหมึกตอนใหญ่ๆครับผม แซ่บๆกันยามมื้อแลงครับผมแดดร่มลมตกครับผมหลังเลิกงานนะครับเนาะพี่น้อง อื้อหือแซ่บ นี่ครับผมคำใหญ่ๆพี่น้อง อื้อหือ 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 ใส่หมูยอครับผม พี่น้องใส่ครับผม อืม พี่น้อง กุ้งครับผม กุ้งลวกพี่น้อง อืม อืมหวาน ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ใช่ครับผม อืม อืม สุดยอดครับผมแซ่บพี่น้อง รสชาติจี๊ดจ๊าดครับพี่น้อง อืม พี่น้องคำใหญ่ครับผม ใส่ครับผม อืม นี่พี่น้อง ใส่ครับพี่น้อง อืม อืม นี่พี่น้องปลาหมึก ลวกกรอบๆพี่น้อง อืม ครับ อืม อืม คำยังไงพี่น้อง ใส่ครับผม อืม อืม สุดยอดครับพี่น้อง อืม อืม แซ่บไปเลยครับผม ครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องขุนเดชพากิน Channel ครับผมทาง YouTube และก็ทาง Facebook ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็แซ่บหลายครับผมยำทะเลรวมพี่น้องโอ้แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง ครับผมมื้อนี้ก็ ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับเด้อสวัสดีครับ